เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลพระraam9 นะคะจัดงานการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR ในเด็กและก็ผู้ใหญ่ โดยนายแพทย์วิสุทธิ์เกตแก้วนะคะอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจและทีม BLS Instructor จากฝ่ายการพยาบาลและฝ่ายวิชาการโรงพยาบาลพระraam9 ณ ห้องประชุม praram9 กรุ๊ปฮอลล์
ก็โครงการนี้ที่จัดขึ้นมาเนี่ยเป็นโครงการCPR สำหรับประชาชนทั่วๆไปนะฮะเป้าหมายเนี่ยคือเราตั้งใจว่าอยากจะให้ ประชาชนในประเทศไทยเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในการ ทำ CPR และการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ หลังๆเนี่ยเราก็ได้ข่าวกันมาเยอะว่านักวิ่งเราวิ่งแล้วก็ล้มเสียชีวิตกันบางทีเสียชีวิตเฉียบพลันที่บ้านที่ทำงาน บ่อยบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะฮะถ้าเรารู้วิธีช่วยเหลือเบื้องต้นที่ถูกต้องเนี่ยรู้เรื่องการปั๊มหน้าอกการเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสรอดชีวิตของคนไข้เนี่ยเยอะขึ้นมากอันดับแรกก็คือ สมัยนี้เนี่ยมีคนที่เป็นโรคประจำตัวเยอะขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ อย่างนั้น เวลาที่ เรามีความเสี่ยงทางด้านโรคหัวใจเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดหัวใจวายเฉียบพลันได้ตลอด ก็การสูบบุหรี่เบาหวานความดันไขมันทุกอย่างเนี่ยมันมีผลต่อเนื่องมีทำให้เกิดเรื่องของหัวใจวายได้ อันดับแรกเนี่ยให้เราประเมินก่อนว่าคนไข้ที่ ล้มหมดสติไปเนี่ยเขายังมี การหายใจอยู่หรือเปล่านะครับก็คือพอเราเห็นคนไข้ล้มไปปุ๊บแล้วเราวิ่งเข้าไปประเมินไปตบเรียกก่อนนะฮะว่าเฮ้ยคุณตื่นไหม ถ้าดูแล้วเขาหมดสติไปเลยปลุกเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเนี่ยอันดับแรกให้ตามคนมาช่วย โดยโทร 1669 จะเป็นเบอร์ของการแพทย์ฉุกเฉิน สามารถโทรได้ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย นะครับเขาก็จะส่งรถ พยาบาลที่มีบุคลากรมาช่วยที่จุดเกิดเหตุ ทีนี้หลังจากโทรเรียกผู้ช่วยเหลือแล้วเนี่ยให้เรา หา AED ที่อยู่แถวๆนั้นมาด้วยอาจจะตะโกนเรียกให้เพื่อนเนี่ยไปเอา AED มาก็ได้ นะฮะเพราะ AED เนี่ยเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันจะช่วยในการ ปั๊มหัวใจในการทำ CPR ได้ให้คนไข้เนี่ยกลับมามีชีพจรเต้นใหม่เหมือนเดิม แล้วก็อันดับที่3เนี่ยถ้าหากว่า เราเรียกผู้ช่วยเหลือแล้วเรียกรถพยาบาลเรียก AED แล้วเนี่ยให้เราดูการหายใจของคนไข้ว่ายังหายใจอยู่หรือไม่หายใจถ้าไม่หายใจหรือว่ามีหายใจเฮือกเนี่ยก็สามารถกดหน้าอกทำ CPR ได้เลย กดหน้าอกก็เดี๋ยวใน session เรามีสอนไปแล้วนะครับก็คือกดตรงบริเวณกระดูกกึ่งกลางหน้าอก ด้วยความเร็วประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีแล้วก็ความลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรนะฮะ แล้วก็ปล่อยให้ทรวงอกเนี่ยขยายจนสุดตอนกดหน้าอก ขั้นตอนในการช่วยเหลือเด็กก็คล้ายกับของผู้ใหญ่ครับแต่ของเด็กเนี่ยจะเน้นเรื่องการหายใจเป็นหลักเพราะว่าเรื่องของเด็กเนี่ยส่วนมากมักจะเสียชีวิตหรือว่ามีปัญหาหัวใจวายเนี่ยจากทางเดินหายใจอุดตันอย่างเช่นเวลากินอาหารแล้วติดคอสำลักอาหารหรือว่ามีเศษอาหารติดคออย่างนี้เนี่ยเด็กเขาก็จะ มีหัวใจวายได้อย่างนั้นขั้นตอนก็คือให้เริ่มจากการดูทางเดินหายใจก่อนนะครับดูว่ามีอะไรอุดลำคออุดในปากอยู่หรือไม่แล้วก็ทำการช่วยเหลือ โดยการ เอาสิ่งของในปากนี้ออกมาซึ่งวิธีการเอาของในปากออกมาเนี่ย ที่เราสอนไปก็คือใช้ด้วยการ ถ้าเป็นเด็กอายุน้อยเด็ก อายุไม่เกิน1ปีเนี่ยเราก็ใช้วิธีการ ตบหลัง นะครับ อุ้มแล้วก็ตบหลังเพื่อที่เอาสิ่งแปลกปลอมออกมา แต่ถ้าเด็กอายุเยอะๆหน่อยเนี่ยหรือว่าตัวโตหน่อยเราก็ใช้วิธีการ กดที่บริเวณท้องนะครับ คล้ายๆกันครับก็หลักๆก็คือเราก็ประเมินก่อนว่าคนไข้เนี่ยรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวถ้าคนไข้ไม่รู้สึกตัวและไม่หายใจเนี่ยก็ให้เราทำการ CPR แต่ว่าจะให้เน้นเรื่องของการดูทางเดินหายใจในคนไข้ที่จมน้ำก่อนอย่างเช่นพยายามดูในปากว่ามีเศษอาหารมีสาหร่ายมีอะไรไปติดอยู่ในคออยู่ในบริเวณทางเดินหายใจหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คือเคลียร์ก่อนพยายามดึงออกมาก่อน ถ้าเห็นแต่ว่าถ้าไม่เห็นเนี่ยอย่าล้วงมือลงไปนะฮะเพราะบางครั้งมันจะทำให้ สิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดเข้าไปลึกกว่าเดิมได้ ดังนั้นพอหลังจากที่เรา เคลียร์เรื่องทางเดินหายใจแล้วแล้วก็ช่วยหายใจแล้วเนี่ยเราก็ค่อยทำการ CPR โรคหัวใจเนี่ยครับเป็นโรคที่มีความสำคัญนะว่า1คือมันเกิด ฉุกเฉินได้เกิดเฉียบพลันได้ดังนั้นการดูแล สุขภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะคุมความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นทั้ง การสูบบุหรี่เบาหวานความดันไขมันเนี่ยยังมีความสำคัญ ถ้าเราคุมปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปมาก
คุณผู้ชมสามารถรับชมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR นะคะ ได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ของโรงพยาบาลพระราม 9 หรือจะสอบถามรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่สายด่วน 1270 ได้เลยนะคะ